สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Myra Story Channel วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับชาวกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี มีกำหนดการที่จะเดินทางไปเยี่ยมเยียนจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะเข้านมัสการที่วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ และไปศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทยผ้าแพรวา บ้านโพน อำเภอคำม่วง สำหรับใครที่สนใจจะไปต้อนรับท่านเจ้าคุณนะคะ ก็เชิญกันได้เลยค่ะ ตามอัธยาศัย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ